สวัสดีครับพบพรีวิว
สวัสดีครับ
Redmi Pad 2 ครับ ตัวนี้ไม่ต้องดูสเปคเลยเพราะว่าคิดว่ายังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับ
ครับ ครับผม
ราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 6,990 ไม่ใช่ 5,990 แต่ตัวที่เราได้คือ
5,990
6,990 ก็คือเป็น
ใช่ครับ
RAM 8
Storage 256
มันจะมี 2 ความจุ RAM 6 128 นะครับ
ครับ
อันนั้นก็คือ 5,900 ซึ่ง RAM 6 ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการเล่นแอปทั่วไป
อ่า ครับ
เพราะว่าถ้า RAM 4 มันจะมีอาการกระตุกนิดนึงนะฮะ ซึ่งข้อเด็ดของเขาก็คือมี Dolby Atmos แล้วก็จอของเขาเป็น 2.5K แล้วก็อัพ Hyper OS มาด้วยนะครับ โอ้โห โคตรโหดแบต 9,000 ชิปก็เป็น Helio G100 นะครับ
ครับ
แล้วก็มีลำโพง 4 ตัว นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมคุณเปิดมาปุ๊บ
โอ้โห เป็นไง
เป็นแบบนี้เลย นี่ แกะมาครับปุ๊บปั๊บงุ้งงิกงุ้งงักนะครับ
ในกล่องมีอะไรพี่ในกล่องมีอะไร
ไม่กูดูเครื่องก่อนปุ๊บ
เอา
ตัวนี้เป็นสี Graphite Grey นะครับ
ครับ
อีกสีหนึ่งจะเป็นสี Mint
Mint green อ่า
Mint Green นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบสวยๆเลย จะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะ ข้างหลังอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นสีเทาเข้มตัว Redmi ก็จะไม่เหลือเมาๆ
ครับ
แล้วก็ตัว body จะเป็นแบบแนวประกบแบบนี้เลย มันจะได้แบบต้นทุนไม่สูง ถ้าเป็น layer มีอันนี้
มีเฟรมข้างอะไรอย่างเงี้ย
มีเฟรมข้างเนี่ยมันต้นทุนจะสูงขึ้นเพิ่มไปอีกนะครับ
ครับ
อันนี้คือถ้าเราไม่ได้ไปใช้สมบุกสมบันหรือว่าต้องการ feeling ที่ดีก็มันก็เพียงพอ ในกล่องมีอะไรครับ มีที่ชาร์จแบบเป็น Type A to Type C แบบนี้นะครับ ตัวเล็กดีไม่ได้ตัวใหญ่เลย
ตัวเล็กนะ45 วัตต์ตัวเล็กนะเนี่ย
นะครับ ใช่ น่าจะ 45 นะผมลองคำนวณ ซึ่งเอาบอกตรงว่าสายตาของเราเนี่ยมองไม่เห็นกันแล้ว มันตัวเล็กมากคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขึ้นสเปคให้
ไหนไหนพี่เดี๋ยวผมดูให้เนี่ย
ลองดูลองเพ่ง ใช่ไหม15คูณเท่าไหร่ 3 เท่าไหร่ 45
เฮ้ยไม่53พี่5โวลต์3แอมป์เท่ากับ15วัตต์
15 วัตต์
ใช่
จบ 15 วัตต์ แล้วก็สายเป็นแบบนี้ อ่ะ มีแค่นี้ ในกล่องก็จะมีเข็มจิ้มซิม ซึ่งเราก็ไม่ใช้ เราใช้ตุ้มหูของเรานะฮะที่มันมีจิ้มซิมได้
ครับ
ปุ๊กปิ๊กกุ๊กกิ๊กงุกงักนะฮะ เก็บไป กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะมึงเก็บหน่อยนะฮะ มาปุ๊บคุณจะเห็นจอนี่ดำเหมือมเลยนะครับ แสดงถึงอะไรออฟจอคุณภาพดีแน่นอนนะครับ
ใช่
ตัวนี้บางเพียง 7.3 มิลนะครับ หนัก 510 กรัมก็ไม่ได้เบามากนะครับแต่ว่าเขาได้แบตเยอะมากตัวนี้
ครับ
โอ้โห แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ใส่ micro SD card นะครับ
ใส่ได้อีก
ซึ่งใส่ micro SD card ได้นะครับ ตัวนี้จะไม่รองรับพวก
โอ้โห
4G มันจะมีรุ่นหนึ่งที่รองรับ 4G แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงข้างบน ด้านข้างปุ่ม power หรือว่าปุ่มล็อกจอ แล้วก็ลำโพงเนี่ยเป็น Dolby Atmos เลยนะครับ สกรีนแบบนี้ แล้วก็มีทั้งซ้าย 2 ขวา 2 ด้านขวาจะมี
แจ็ค3.5 เออ
3.5 เสียบมาให้แล้วก็มี Type C ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างไม่มีอะไรเรียบเนียนนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องของเขาเนี่ยมันจะมนๆหมดเลย นี่เดี๋ยวเราเปิดเครื่องดีกว่า มานี้ดูจอเขาขอบเครื่องเนี่ยก็สมมาตรเท่ากันหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไล่สเปคกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมหน้าจอ 11 นิ้วครับ เป็น Crystal Clear Display Resolution เป็น 2.5K นะครับ เป็น 2560 คูณ 1,600 พิกเซล ประมาณ 274 ppi ก็คือคมมาก
ครับ
ๆ แล้วแหละ ใน rate ราคานี้ ความสว่างเนี่ย 600 nit นะครับ แล้วก็เขามี TU Rheinland Blue Light เป็น software solution นะ Certify มาให้
ครับ
แล้วก็ TU Rheinland Flicker Free
อืม
Certificate ก็คือลดการกระพริบอะตามจะได้ไม่พร่าไม่ล้านะครับ แล้วก็
ครับ
Circadian Friendly Certificate มาให้นะครับก็คือเป็น
อืม
Blue Eye Dimming DC Dimming อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นจอ LCD แบบ 90 Hz LCD มันจะใช้เทคโนโลยี DC Dimming
อืม
ประมาณนี้นะครับซะส่วนมาก
ครับ
แล้วก็ MediaTek G100 Ultra 6 นาโนเมตร ซึ่งดีนะเนี่ยตัวนี้ แล้วก็ RAM LPDDR4X ด้วย แล้วก็ Storage เนี่ยจะเป็น UFS 2.2 นะครับ แล้วก็ SD card อย่างที่เราบอกไปเพิ่มได้ 2 เทนะ
โห
จริงๆ เทหนึ่งนี่ก็คือเกินสเปคที่ผมจะคาดไว้นะ2 เทนี่คือมันจะต้องใส่ตัว
ครับ
read ตัวอะไรขึ้นไปอีกนะครับ มันก็มีต้นทุน กล้องหน้า 5 ล้าน f 2.2 นะครับ แล้วก็กล้องหลัง 8 ล้าน f 2.0 นะ แล้วก็นี่เป็น AI Camera แล้วเดี๋ยวนี้เขาขายคำว่า AI เยอะเกินไปปะจริงๆ มันก็ AI ทุกสัดส่วนอยู่แล้วนะมี Wi-Fi 5 นะครับ แล้วก็ Bluetooth 5.3 ตัวนี้ก็มาพร้อม Hyper OS ซึ่งการใช้งานนะครับก็จะรวดเร็ว อาจจะดูแต่งจอครับ สว่างไหมสว่างนะ
โอ้โหสว่างนะ
สว่างใช้ได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็จอดีนี่ปรับแต่งได้auto
ดี
อัตโนมัติ มีโหมดอ่าน โหมดอ่านนี้ก็ดีนะครับ มันจะทำให้ตาเราเนี่ยมัน soft ลงเยอะโอ้ตัวนี้มี ecosystem มาให้ครบเลยอ่ะ เดี๋ยวเราดูลองโหมด soft ตาดู นี่นี่เฮ้ยมันจะไม่อมเขียว
ครับ
ตัวนี้มันจะอมแบบ warm เลยเนาะถือว่าผ่าน
ครับ
ปกติบางตัวมันจะเป็นออกติ้นๆเขียวๆเออสีมันเพี้ยนไงคุณผู้ชม
เหลืองเหลืองเขียวเขียวๆอ่า
แล้วเวลาเราดูหนังมันจะติดเขียวๆ การใช้งานลื่นไหลนะ แล้วก็เนี่ยเห็นปะ Gemini ตัวใหม่เขาก็ติดมาให้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เสี่ยวมี่เขาก็เน้นเนาะ แล้วก็มีMi Canvas ด้วยนะครับ Netflix พวกนี้ก็กดค้างก็เป็น Gemini ก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลอง cross Gemini ดู แบ่ง Gemini ครับปุ๊บหนึ่งหน้าแล้วก็โคมหนึ่งหน้านะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้แบบ 2 จอนี้ก็ได้ มันก็ลื่นอยู่นะเนี่ย เห็นปะมันก็ลื่นไหมเราก็จับนี่ครับ ดึงครับมาใส่นี่เลย
ปึ๊บ
นี่เห็นไหมมันลื่นอยู่นะออฟอ่ะเดี๋ยวดูความเร็วอันนี้เรา
ครับ
test มาทุก device ละ ดูว่าตัวนี้จะเร็วไหม
อ่า
เปลี่ยนให้ modern กว่านี้ นี่เห็นไหมเปลี่ยนให้
เฮ้ย
modern กว่านี้ได้ ซึ่งถามว่าก็เร็วนะ ใช่ไหมแล้วดูการใช้
เร็ว
2 หน้าจอ ถ้าแรม6กิกอ่ะ ผมว่าการันตียังไงก็โอเคกว่า คือถ้า4กิกมันจะมีแบบถ้าเปิด 2 จอเงี้ยยิ่งเป็นโคมเปิดหนักๆอ่ะมันจะ
ครับ
lag ๆ แต่เนี่ยลื่น คุณก็สามารถใช้แบบ cross app หรือว่า multi window ที่มันเป็นอย่างนี้ได้นะครับ เวลาจะ mem มันต้องทำอย่างนี้เนี่ยแล้วก็บวกเข้าไปแบบนี้ มันถึงจะมาตรงนี้ได้ มีหลาย step หน่อย
อืม
ถ้าเป็นของพวกซัมซุงมันกดตัวนี้ mem ได้เลยว่าจะเป็นออกไปสู่เดสก์ท็อปหรือเป็นแถบด้านข้างมันสะดวกไง
ครับ
แล้วก็ HyperOS เนี่ยมันก็จะมีความแบบรวดเร็วลื่นไหล พวกโฆษณาเนี่ยผมว่ามันก็มีน้อยนะ นี่ก็ยังไม่การันตีนะ แต่มันก็ไม่ค่อยไม่เห็นอะไรแล้วนะ แนวตั้งก็
ปึ๊บ
ปึ๊บนี่ซอฟต์แวร์หันได้ทุกด้านปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเฮ้ยเร็วนะ
อ่า
เฮ้ยเซ็นเซอร์ดี
เฮ้ย
ดูดิ
สรุปไม่ถูกสักคน
นี่ เฮ้ย ลำโพง เฮ้ย
เฮ้ยลำโพงดีนะเนี่ย
ลำโพงอย่างดี เฮ้ย ออกเท่ากันหมด
โอ้โห
แล้วดูแล้วสลับปุ๊บ
โอ้โหเร็วอะ
very good ลำโพงมันดีจริง
โคตรดีดี
แต่จอมันสะท้อนหน่อยนะเออจอมันสะท้อนมันต้องเปิดแบบ
ครับ
นี่อันนี้คือไฟสตูดิโอผู้ชมมัน อย่างว่าแท็บเล็ตราคานี้มันไม่ได้แบบ bezel มันบางจน
อืม
ไม่สะท้อนอะไรเงี้ย กลางดีเลย
ดีนะเนี่ย
มันมีความ มันไม่ได้แบบปล่อยกลางวานมันยังอื้อนิดนึงแต่ลำโพงดี10ผมไม่หักลำโพงดีอ่ะ อันนี้ผมลองกำนะ แบบสมมุติว่าเรากำแล้วแบบเราดูหนังอ่ะ
ครับ
แต่สมมุติว่าเรานอนดู TikTok แล้วเราก็ เคยทำไหมเคยกูทำประจำเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บ
เคย <laughs>
มันก็จะอื้อ
อ่า
แต่ก็ได้ยิน เนี่ย โอ้โห ปรับแต่งเสียงได้นี่โอ้โห
หู
โดยทั่วไปผมว่าการใช้งานลื่นไหลเนาะแล้วจอมันแบบ 90 เฮิร์ตซ์อ่ะผู้ผมว่าพอเพียงนะเอาไปใช้แบบไปเป็นจอคอนโซลกลางก็ได้เป็น education ก็ได้นะเนี่ยอย่าลืมไปซื้อเสื้อกันด้วย
อ่า <laughs>
นี่แล้วเรามาดูการตั้งค่าครับว่ามันจะตั้งแอปได้ไหมกดเข้ามา
แอปโคลนอ่า
มีแอปโคลนแอปโคลนเนี่ยเสี่ยวหมี่เขาจะได้เปรียบเขาโคลนหมดเลยโคลนเกมโคลนอะไรเล่นต่อ
ใช่
ID
ใช่ครับ
โคตรโหดเลย
นี่ไงหมวดกลางแจ้ง
นี่มีโทนสีให้ปรับเราปรับเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเอ้ยโอ้โหออฟ
สดใส เฮ้ย
มาตรฐานจบเลย
โอ้โหซอฟตายอยู่แล้ว
มาตรฐานจบเลยน่าจะเป็นแบบ P3 ป่ะอันนี้จอมันออกแบบดูหนังนี่สนุกเลย
อืม
นะสีมันแบบ cinematic แล้วมันจะเร่งโทนสวยแล้วก็เข้าไปโหมดอ่านเห็นปะมันก็จะไปอีกขั้นหนึ่ง
มันตั้งได้หรือเปล่าพี่คลาสสิก
อุ้ย มัน soft ด้วยนะเนี่ยตั้งได้
นี่มีพื้นผิวเป็นพื้นผิวกระดาษหรือเปล่าเท่าที่ผมเคยใช้ใช่
มีพื้นผิว ใช่ใช่โอ้โหพื้นผิวกระดาษคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นพื้นผิวกระดาษ
มันจะเป็นดูขรุขระขรุขระนะครับ
มันจะเป็นแบบเหมือนอ่านกระดาษอะ
อ่า
ดีเนาะอันเนี้ยเฮ้ยมีสีอ่อนด้วยมีขาวดำเนี่ยเอาไปอ่านหนังสือเนี่ยไม่ต้องไปซื้อตัวอีบุ๊กอะเข้าใจปะซื้อตัวนี้จบเลยเนี่ยมีขาวดำผมชอบสีอ่อนนะเนี่ย
ครับ มันดูสบายตา
ใช่มันดูสบายตาดูดิแล้วมันเป็นเหมือนกระดาษอะเฮ้ยโหมดเนี้ยตบมือให้
อืม
โหตบมือจริงๆโหมดนี้คือแบบ the best มากเลยเนาะ stylus นี่ไง
เฮ้ย
มีปากกา
รองรับแป้นพิมพ์ด้วย
ปากกาไม่ได้เชื่อมต่อนี่มีแป้นพิมพ์ของมันอีกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยบ้าไปแล้วคุณผู้ชมก็ฟีเจอร์ก็ประมาณนี้จอแม่งดีมากเลยคุณผู้ชมมาผมให้ดูคือซื้อไปดูหนังสบายเลยแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าอย่าไปให้มันโดนแสงอะไรเงี้ยมันสะท้อนนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกล้องครับเฮ้ยมันทำงานเร็วอ่ะออฟเพียงพอพอเพียงเลยอ่ะตอนนี้มันไม่มีโหมดการถ่ายคนนะเห็นปะแต่มันมีถ่ายเอกสารนะ
โอ้โห อืม
อ่ะเดี๋ยวคุณผมลองถ่ายเอกสารสักตัวอันนี้แล้วกัน IATE เนี่ยปุ๊บมันก็มาเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่ก็บันทึกไปเลยเป็นเอกสารแบบนี้อ่ะลองดูกล้องหน้าครับ
อืม อืม กล้องหน้า5ล้านพิกเซล
เฮ้ยกล้องหน้ามีการปรับหน้าเนียนว่ะเอาหน้าเรียวอย่างเดียวมีฟิลเตอร์ให้กดด้วย น้อยเต็มเลยคุณผู้ชม
ครับ
แต่นี่มันห้องสตูแสงน้อยเนาะแต่ปกติเนี่ยมันก็ใช้แสงเยอะๆเอาแต่คุณต้องหลีกเลี่ยงอะถ้าแบบคุณใช้ประชุมหรือว่าถ่ายรูปอะไรให้ดูมันก็จะมีแบบน้อยแต่ว่าถามว่าสีอะไรมันดีไหมมันดีฮะแต่
อ่า
detail มันก็พอใช้ได้แค่นั้นเองดูวิดีโอดิ
1080 30 เพลง
1080p แบบ 30กล้องหลังก็30ดูไม่ได้
ไม่ได้
นี่คือสุดนี่นะฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แต่ลื่นดูดิ
แต่เป็น30ที่ไม่กระตุกอะเนาะ
เออไม่กระตุกลื่นแต่ว่า detail ก็ประมาณ 480 กับ 720 ประมาณนี้ คือมันไม่ได้แบบโหดอะไรขนาดนั้นแต่สีมันยังเก็บแล้วมันไม่วูบวาบเห็นปะเนี่ย
ครับ สีสวยอยู่นะ
เออไม่วูบวาบสีสวยแต่ว่า detail มันไม่ work เท่าไหร่ กล้องหลัง เป็นดิจิตอลเลยคุณผู้ชม
วิดีโอเหรอครับพี่
แมน
เอา
นี่ กล้องหลังก็เป็นดิจิตอลเลยคือ detail มันก็จะไม่นี่เท่าไหร่แต่คือด้วยเขาที่เขาไปอัดสเปคอันอื่นไงลำโพงมันก็ดีอย่างงี้นะ
ครับ จอก็ดีอีก
ใช่แต่จริงๆผมว่ามันก็มีความเสถียรภาพแล้วนะผมว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวเราจะ test เกมให้ดูว่าเป็นยังไงไปดู test เกมกัน
มาถึง part เกมครับ ROV ผมเล่นที่ห้อง WinFree นะ อุณหภูมิห้อง 25 องศา WinFree อุณหภูมิประมาณ 27 28 พวกนี้นะ ความร้อนเครื่องก่อนเล่นนะ ผมวัดได้ประมาณ 29.5 องศา แบต 69% ตอนเล่นผมปรับกราฟิกสูงมาก frame rate 60 fps นะครับ เล่นไปครึ่งชั่วโมงอะแบตลดไป 10% ครับ จาก 69 เหลือ 59 นะ ถ้าเล่น 1 ชั่วโมงแบตจะลดไป 20% feel การเล่นนะครับ ตอนเล่นอะสัดส่วนภาพปกติแท็บเล็ตบางทีมันจะมีสัดส่วนที่แบบมันตัดขอบตัดข้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยภาพมันมาเต็มเต็มจอเลยนะ อัตราส่วนก็ไม่ได้ตัดอะไรภาพไม่ยืดไม่ขอบด้วย เล่นได้ 60 เฟรมครับเกาะ touch ดีลื่นไหล แต่ตอนบวกตอนใส่ skill effect แบบ skill ใหญ่ๆ พวกเนี้ยอาจจะมีอาการแบบกึกค้างแป๊บหนึ่งและ FPS ก็จะ drop ลงมาเหลือประมาณ 40-50 อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะขึ้นปุ๊บกลับมาเป็น 60 เหมือนเดิม ความร้อนก็จัดการได้ดีนะ ความร้อนสูงสุดที่วัดได้คือ 37 องศา เฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณ 36-37 นี่แหละครับ แล้วก็ feeling การจับเล่นนะ ผมว่ามันจับเล่นลำบากไปหน่อยเพราะว่าเนี่ยด้วยหน้าจอมันที่ใหญ่นะพอผมจะลาก skill อะไรพวกเนี้ยมันใหญ่อะนิ้วผมสั้นนะผมเป็นคนมือเล็ก มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย แล้วก็น้ำหนักที่ค่อนข้างมากครับถ้าถือเล่นแบบไม่ได้วางกับโต๊ะอะไรเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะเมื่อยง่ายสัก 10 นาที 20 นาทีก็เมื่อยละแป๊บเดียวครับ ส่วน PUBG ผมปรับกราฟิกลื่นไหลนะ frame rate สูงสุดก็จะได้ 60 เฟรมอุณหภูมิเครื่องตอนวัดก็จะอยู่ประมาณ 31 องศา แบต 42% ครับ พอเล่นไป 10 นาทีครับ แบตเหลือ 40% แล้วก็ถ้าเล่นไป 30 นาทีแบตจะเหลือ 37% ครับ สรุปเล่นไป 30 นาทีแบตจะลดไป 5% แต่ถ้าเล่นไป 1 ชั่วโมงแบตจะลดไปประมาณ 11% นะ ความร้อนสูงสุดที่วัดได้คือ 39.4 องศา ไม่ถึง 40คือจัดการความร้อนได้ดีเลยนะ การเล่นครับตอนเล่นนะ ไม่รู้สึกว่ามันหน่วงเท่าไหร่นะลื่นๆเลย จังหวะบวกกันยิงกันคนเยอะๆพวกนี้คานเข้า smoke หรือว่าเจอพวกระเบิดไฟเจออะไรพวกนี้ก็เฟรมไม่ drop ไม่อะไรเท่าไหร่นะครับอาจจะมีบ้างอาจจะ 60 หรือ 55 อะไรประมาณนี้การ touch ครับแม่นยำดีเลยมันก็ลากได้ยิงได้เลยมันค่อนข้างแม่นนะการจับถืออันเนี้ยลำบากครับพอผมเล่น PUBG ใช่ไหมการจับถือปุ๊บมันจอมันใหญ่เลยเวลาเราจับเล่นอย่างเงี้ยเราผมเป็นคนเล่น4นิ้วเวลาลากเวลาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยคือปุ่มมันดูใหญ่มันอะไรใหญ่ขึ้นผมต้องไปปรับให้มันเล็กลงนะถ้าไม่ปรับให้มันเล็กลงอ่ะมันเล่นยากมากเลยครับกว่าจะวิ่งกว่าจะลากหันอะไรอย่างเงี้ยได้ผมต้องปรับความเร็วใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกข้อนึงคือ gyro เปิดไม่ได้นะครับ มันไม่มี gyro ให้เปิดนะสำหรับการเล่นเกมนะครับผม test มาให้ 2 เกมก็ประมาณนี้นะแท็บเล็ตตัวนี้มันก็ไม่ได้เน้นเล่นเกมอะไรมากนะครับแต่ว่ามันให้สเปคมาค่อนข้างคุ้มเลย มันเล่นได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกมไหนต้องใช้ gyro หรือว่าอะไรพวกนี้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อย
โอเค เป็นไงออฟอราคานี้ โอ้โห ไม่รู้จะคุ้มยังไง ใส่โค้ดนะ ผมว่าคุณน่าจะได้ประมาณ 4,000 อะ
อ่ะมี 4,000 ได้อ่ะ
4,000 ผมว่า 4,000 กว่า จอ 11 2.5 แล้วจอสวยด้วย แต่คุณปรับตามผมตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ได้สวยเท่าไหร่
ครับ
แต่พอไปปรับโหมดจอโหโหมดจอมีเยอะ ปรับเป็นโหมดอ่านหนังสือนี่ผมชอบเลย คือถ้าเกิดว่าคุณจะเรียนภาษาหรือคุณอ่านบทความหรือนิยายอ่ะ คุณปรับที่มันเป็นกระดาษนะ แล้วคุณเปิดเทียนหอมเบาๆอ่ะ
ใช่
โอ้โหเหมือนอ่านกระดาษ แล้วคุณจะเอาสีซีดแค่ไหนคุณก็ทำได้ เพื่อไม่ให้ตามันรับภาระหนัก
อ่ะ
อันนี้คือชื่นชม แล้วก็มีพวก low blue light มาให้ด้วย แล้วก็มี flicker free ที่เป็น DC dimming มาให้
ใช่
เดี๋ยวลองไปใช้กันดูนะครับว่าเป็นยังไง แต่นี่คือพรีวิวคร่าวๆคือการเล่นโอนเรื่องแอปเนี่ยคือลื่นไหล
ครับ
การอัปเดตก็อาจจะไม่ได้เยอะ ยังไงก็คุ้ม ซื้อยังไงก็คุ้ม อ่ะสำหรับวันนี้ผมและออฟอต้องขอกราบลากันไปก่อน เพราะตอนนี้เกือบจะตี 5 สวัสดีไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ